คลิปนี้นะคะก็เป็นการอัปเดตจากการที่เราได้อ่านกราฟไปเมื่อคลิปก่อนหน้านั้นนะคะ ก็ปรากฏว่าใน time frame 15 นาทีอะค่ะ ก็ เขาได้ทำแท่งที่ยืนยันว่าเขาอะจะกลับตัวลงมาก่อนนะคะ ก็คือแท่งเทียนตัวนี้เนาะ หลังจากที่เขาจะสร้างตัวนี้ก็อาจจะเรียกว่า Dragonfly จะเรียกว่า Pin Bar หรือว่า Doji ก็แล้วแต่ที่ได้พูดไปตั้งแต่คลิปแรกของวันนี้เนาะ ก็คือเขาลงมาเกินกว่า 50% นะคะ ก็เลยได้วางออเดอร์ไว้อยู่ 3 ที่ด้วยกันนะคะ ก็คือ ไม้ที่ 1 ไม้ที่ 2 แล้วก็ไม้ที่ 3 นะคะ ทั้ง 3 ไม้ ปรากฏว่าเขาก็กลับตัวขึ้นไปเก็บอยู่ที่ 2 ไม้ แล้วก็ไม้ที่ 3 เนี่ยค่ะ มันไม่ทันได้เพราะว่าระวังทีหลังตรงนี้หวังว่าตอนแรกโอเค ตอนนี้ TP ไปละ 1 ไม้นะคะ เก็บไปละ 1 ออเดอร์ 1 ออเดอร์นะคะ ส่วนสำหรับตัวนี้ค่ะ ตอนแรกมองว่าจะขึ้นไปเขาไม่ไปก็เลยได้แค่ 2 ไม้ ไม้นี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เก็บ TP ไปแล้วเนาะ วิธีการคิดของเรานะคะ ในการออกออเดอร์ตรงนี้ ก็คือ 1 ใน time frame 15 นาทีค่ะ เราเห็นแล้วว่ามันเกิดการกลับตัวหรือว่า 3 แท่งเทียนกลับตัวตรงนี้เกิดขึ้น เราก็จัดการวางออเดอร์ทันที ทีนี้ตอนที่วางออเดอร์ค่ะ ก็คือเราจะมีการวาง SL อยู่เหนือไส้ตรงนี้เลย แล้วก็ TP นะคะ จะเป็น 1 ต่อ 1 เป็น 1 ต่อ 1 นะคะ ไม้เมื่อกี้คือ 1 ต่อ 1 ไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนไม้ที่ 2 นะคะ ก็คือมันอยู่ข้างล่างนิดนึงใช่ไหมคะ ก็ลงมาอยู่ตรงนี้ ใกล้กับ gap ตรงนี้ ซึ่งเรามองว่าถ้าหากว่าเขาจะกลับตัวลงมา test ก่อนอะยังไงเนี่ย คือจริงๆแล้วอะอาจจะอยู่ข้างล่างตรงนี้เลยก็ได้ แต่ด้วยความที่ว่าเราไม่ประมาท เราโอเคพอใจกับ ที่ประมาณ 1 ต่อ 1 เนาะ จริงๆมันก็ 1 ต่อ 1 กว่าแหละ ประมาณ 1 ต่อ 1 เนี่ย เราโอเคแล้ว เราก็วาง TP ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วทีนี้การที่เราวางไม้ไว้ตรงนี้มีเหตุผลอะไรบ้าง นอกจาก 3 แท่งเทียนกลับตัวใน 15 นาทีนะคะ มันก็จะมีในของ 1 ชั่วโมง ใน 1 ชั่วโมงจะเห็นว่าแท่งเทียนตัวนี้ค่ะ คือเขามีการกลับตัวลงมานะคะ แล้วก็เปิดต่ำกว่าจุดปิด แล้วก็ลงมาต่ำกว่า 50% มันก็เป็นสัญญาณที่ว่าเหมือนไป confirm ช่วยกับ time frame 15 นาทีนะคะ แล้วก็ตอนนี้ใน time frame 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเห็นไหมคะ ตอนแรกอ่ะเขาขึ้นไป ตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็กลับลงมาถอดไส้กลายเป็น เหมือนจะเป็นสีแดงตอนนี้ แต่ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเรายังไม่ประมาทเนาะ เกิดเขาจะมีโอกาสที่จะในเมื่อเขา CHoCH แล้วเขาจะ BOS ต่อได้ไหม ก็เอาที่สั้นๆ ก็คืออย่างน้อย RR 1 ต่อ 1 อะค่ะ ก็โอเคแล้วค่ะ นี่คือวิธีการเล่นของเรานะคะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ามาดูใน time frame ของ 4 ชั่วโมงเนี่ย เวลาเราจะเล่นนะคะ เราจะเลือกดูในโครงสร้างสั้นๆ หรือว่าเราเรียกว่า market structure นะคะ ก็คือโครงสร้างสั้นๆก่อน ถ้าหากว่าเรามองจากตรงนี้เป็นภาพรวมใหญ่ๆนะ เราจะมองว่าตรงนี้คือเป็น low ล่าสุดของเขา แล้วก็กลับขึ้นไปทำ high ล่าสุดในตรงนี้ เราก็มองว่า low ล่าสุดตรงไหน high ล่าสุดอยู่ตรงไหน ก็ตีกรอบให้เขา แล้วก็เล่นสั้นๆ แค่อยู่ในกรอบแค่นั้นเอง โอเค ในกรอบตรงนี้นะคะ มันมองดูเหมือนกับว่ามันจะเป็นขาลงก็จริงนะคะ แต่ถ้าหากว่าเราดูในโครงสร้างแล้ว แล้วเราใช้ Fibo เข้าช่วยนะคะ เราใช้ Fibo เข้าช่วย เราจะพบว่าตัวที่เขามาหยุดอยู่ตรงนี้ค่ะ มันอยู่ในตำแหน่งของเขาเรียกว่า golden ratio เนาะ ก็อยู่ประมาณที่ว่าต่ำกว่า 61.8 แล้ว ระหว่าง 61.8 ถึง 78.6 ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนจุดที่จะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรได้หรือเปล่า จะลงมาต่อไหม หรือว่าจะขึ้นไปต่อ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเลือกที่ว่าช่วงเนี้ยจะเล่นสั้นๆก่อนจะไม่ประมาท ถ้าหากว่าเขาจะลงมาจริงๆนะคะ ตรงนี้เนาะ ถ้าเขาจะลงมาจริงๆ เขาจะต้องลงมาต่ำจนถึงแบบ คือสามารถอาจจะมาติดกรอบตรงนี้ได้ แล้วก็เด้งขึ้นไป นั่นก็คือสัญญาณบอกว่า เขาไม่น่าจะขึ้นนะคะ ก็คือน่าจะกลับลงไปต่อได้ แต่การที่เขาจะลงมาได้นะคะ อย่าลืมว่าในแต่ละ time frame ค่ะ ที่ใหญ่กว่าจะมี time frame ที่เล็กกว่าซ้อนอยู่ข้างในเสมอ อย่างอันนี้เป็น time frame 4 ชั่วโมงใช่ไหม เขาก็จะมี time frame ย่อยนะคะที่สร้างโครงสร้างเล็กๆให้เราเห็นตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่ามันเกิด การหยุดในตำแหน่งที่เขาเรียกว่าของ Fibo ที่เป็น พื้นที่ทองคำอะค่ะ สัดส่วนทองคำอะเนาะ เราก็ เลือกที่จะระมัดระวังไว้ก่อนดีกว่า แล้วก็เล่นแบบ ปลอดภัยไว้ก่อนนั่นเองนะคะ นี่คือวิธีการคิดของเรา ตอนนี้ก็รออีก1ออเดอร์นะคะ ว่าเขาจะมาถึงอย่างที่เราคาดไว้ไหม ตอนนี้เขาติดอะไร โอเค เพราะว่าเมื่อกี้ออเดอร์เมื่อกี้ที่ได้ก็คือเขามาติดตรงนี้ เขามาติดตรงแนวรับตรงนี้ใช่ไหมคะ เป็นแนวรับเดิมของเขาตรงนี้นะคะ เทสลงมา แล้วก็ทิ้งไส้ลงมา แต่ยังไม่ได้ปิดเป็นแท่งเทียน แล้วตอนนี้กลับขึ้นไป เราก็จะรอค่ะ รอว่าเขาจะมาถึงตรงนี้ได้หรือเปล่านะคะ ก็เป็นอันว่าไม้ที่2นะคะ ก็ได้เก็บ TP เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จในการออกไม้ในการวางแผนในครั้งนี้นะคะ เป้าหมายของตัวเองนะคะ ก็คือลำดับที่1 ก็คือเรามาวิเคราะห์กราฟกันก่อน มองจากภาพใหญ่กันก่อนนะคะ ว่ากราฟจะไปอยู่ในทิศทางไหน เมื่อมองในภาพใหญ่แล้วอะค่ะ เราจะมองตรงจุดที่มันสะดุดตาที่สุดอะค่ะ ว่าเฮ้ยตัวนี้มันมีโอกาสเป็นไปได้นะ ที่มันจะกลับมาหรือว่ามันจะลงไปเงี้ยค่ะ แล้วก็เฝ้าดูจุดนั้น สิ่งที่จะทำอีกอย่างหนึ่งก็คือระหว่างทางอะค่ะเราจะไม่ดูกราฟตลอดเวลา เพราะว่าในการอ่านกราฟแต่ละครั้งอะค่ะมันค่อนข้างที่จะใช้พลังงานสมองค่อนข้างจะเยอะ มันต้องใช้สมาธิแล้วก็ใช้สติด้วยนะคะ เพราะนั้นการที่เราจะต้องดูกราฟตลอด อันนี้ไม่ได้บอกว่าผิดหรือถูกนะ มันอยู่กับความถนัดหรือว่าการฝึกฝนของแต่ละคนแล้วรู้สึกว่าตัวเองสบายใจในจุดไหน เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะ ใช้คำว่าตัวเองสบายใจในจุดไหนรู้สึกไม่กดดันอย่างนี้เนาะ ส่วนตัวแล้วก็คือเวลาเข้ามาวิเคราะห์กราฟเสร็จอะค่ะ จะไม่มีการเฝ้ากราฟนะคะ ก็คือกะเวลาว่าประมาณไหนที่จะมา อย่างเมื่อวานเนี่ยค่ะ ก็คือเรามองว่าใน Fair Value Gap ของ 4 ชั่วโมงตรงนี้ที่เรามองแล้วเรารู้สึกว่าเราสนใจเป็นพิเศษอะสิ่งหนึ่งที่เราจะทำก็คือเราจะเฝ้ารอตรงจุดนั้น เมื่อเราเฝ้ารอตรงจุดนั้นได้นะคะ keyword อยู่ตรงรอพอเรารอได้นะคะ เมื่อมันเข้ามาในจุดที่เราเฝ้ารออยู่แล้ว แล้วเราก็รอสัญญาณค่ะ เพราะนั้นตรงนี้มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์การดูกราฟ ว่าเรามีเทคนิคดูใช้เทคนิคไหนในดูการกลับตัว ประสบการณ์อะไรที่เราเคยผ่านมาแล้วเราเก็บสะสมสถิติไว้ ว่ามันจะเป็นไปตามนั้น เราก็ใช้ ทฤษฎีตรงนั้นหรือว่าทักษะตรงนั้นนะคะฝึกมันจนคล่อง ยังไม่ต้องมันจะมีหลายคนนะคะที่เขาโค้ชครูหลายท่านเหมือนกันเนาะที่ออกมาพูดกันว่า บางคนอะที่ไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าไม่เป็นไปตามแผนอะไม่ใช่เขาไม่เก่งเขาไม่รู้นะเขาอาจจะรู้เยอะด้วยซ้ำแต่รู้แบบ ไม่ได้แบบจนชำนาญอะ ถ้าหากว่าใครเคยฟังคำคมของบรูซลีใช่ไหมเขาจะพูดบอกว่าเขาไม่ได้กลัวคนที่แบบเตะได้หลายๆท่าหรือเก่งหลายๆท่าแต่เขากลัวคนที่ฝึกท่าเดียวอะซ้ำๆจนชำนาญมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะถ้าหากว่าเราอยากจะอยู่ในตลาดนี้รอดหรือว่าเราอยากจะทำกำไรตรงจุดนี้นะคะ สิ่งหนึ่งอะค่ะที่เราจะต้องทำก็คือ 1 การควบคุมอารมณ์ของเรา 2 การฝึกทักษะแล้วก็ฝึกตรงนั้นนะคะให้คล่อง จนเราเห็นจุดอ่อนของตรงนั้น หรือว่าเห็นจุดแข็งของทักษะนั้นนะคะแล้วก็พัฒนาต่อไปเรื่อยๆ เมื่อเรารู้จุดอ่อนจุดแข็งแล้วพัฒนาต่อไปเรื่อยๆนะคะ มันจะทำให้เราอะได้ทักษะอื่นเองโดยอัตโนมัติ เพราะเราไม่ยอมหยุด อันนี้คือแชร์ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะในการอ่านกราฟเนาะ ถ้าหากว่าใคร ชอบการวิเคราะห์กราฟแบบนี้ แล้วก็ชอบการมาแชร์กันแบบนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ